สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผม พาเพื่อนๆมาเที่ยวบ่อพันขัน มากราบไหว้หลวงปู่ผ่านภูวงค์ เจ้าที่เจ้าทางครับหลวงปู่ผ่านภูวงค์มี ตำนานนะครับ สมัยคนแปดศอกนะครับ สมัยคนแปดศอก สมัยเมืองโบราณครับ เมืองจำปาคันเมืองโบราณนะครับ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนมากราบไหว้ขอพรไม่ขาดสายนะครับ อยู่ตรงกลางบ่อพันขันนะครับ นี่ครับหลวงปู่ผ่านภูวงค์นะครับ สมัยคนแปดศอก อยู่ตรงบ่อพันขันนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดฝั่งหนึ่งก็อำเภอสุวรรณภูมิ ฝั่งหนึ่งก็อำเภอหนองฮี หลวงปู่ผ่านภูวงค์ ตั้งอยู่ที่นะครับอยู่ฝั่งหนองฮีนะครับ ครับ คนมากราบไหว้บูชานะครับ สมัยคนแปดศอก แล้วก็ตรงนี้ครับเป็น บ่อเกลือนะครับ ตรงนี้นะครับแม่น้ำเป็นบ่อเกลือแต่ก่อนเป็นน้ำแห้งนะครับ เอาเกลือสินเธาว์นะครับ ไป ต้มกันนะต้มแล้วไปขายไปแลกข้าวแลกปลานะครับ ตอนหลังนะครับเขาทำ เขื่อนกั้นน้ำไว้นะครับ เป็น ทำเขื่อนกั้นน้ำไว้นะครับเอาน้ำตรงนี้นะครับ ไปทำนาปังแล้วก็ชาวบ้านก็หาปลาไปกินไปขายนะครับ ก็ อุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ นี่ครับ วันหยุดก็จะมีคนมากราบไหว้ขอพรจากท่านนะครับ ตรง นี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ มี รอยจารึกหรือว่าจะเป็น หม้อโบราณนะครับ เครื่องปั้นดินเผาหม้อโบราณสมัยพันปีนะครับ สมัยบ้านเชียงนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ พระธาตุฝั่งโน้น ขุดเจอนะครับ แล้วก็เขากั้นไว้ ให้คนมาดูมาชมอยู่นะครับ ครับ สมัย นี้นะครับสมัยก่อนครับเป็นเมืองโบราณแล้วท่านจะมีลูกสาวสองคนครับ สวยงามมากครับ เมื่อพวกเรามาตำหลักตำราสมัยโบราณนะครับ ท่านที่ไม่ได้ไปไหนหรือว่ามา วันหยุดยาวนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจ มาเที่ยวบ่อพันขัน อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งหลวงปู่ผ่านตั้งอยู่นะครับ ฝั่งโน้นก็อำเภอ สุวรรณภูมินะครับตำบลจำปาขันนะครับครับ คนก็ มาขอพรครับ อีกนิดนึงครับ ตรงบ่อพันขันก็คือบอกเล่ากันบ่อเล็กๆนะครับ ตักน้ำเป็นพันขันก็ไม่หมดนะครับครับ ดูข้างหน้าเป็นลูกช้างนะครับ คนถูกหวยนะครับ ก็ซื้อมาถวาย2ตัวนะครับครับ ครับ ครับ ท่านเป็นเจ้าเมืองนะครับ สมัยโบราณนะครับ คนมาขอพรไม่ขาดสายนะครับ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนทั้งไก่ทั้งม้าวัวควายนะครับ ไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรท่านนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวบ่อพันคานมากราบหลวงปู่ผ่านวงขอพรจากท่านนะครับ แล้วก็มาขอพรแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงหินพระพุทธรูปนะครับ ที่ผมมาเสี่ยงหินพระพุทธรูปก็รู้สึกคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ พี่น้องครับหรือเพื่อนๆนะครับ วันหยุดก็มาพักผ่อนหย่อนใจ บ่อพันคานมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ผ่านพวงนะครับ สมัยโบราณนะครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ